สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นเยอรมันนะครับ ก็มารุ้นกันส่งท้ายเนาะสำหรับเยอรมัน เมื่อคืนเยอรมันแต้มเดียวแตกครับเสียดายเหมือนกัน เด่นมาทั้งคู่ทั้ง 3 ทั้ง 5 นะครับ ใครวิ่ง 3 รอดนะครับ ใครไม่วิ่งไม่รอดนะครับ ก็บอกไว้ครับ ใครชอบแนวทางนี้กดติดตามกด Subscribe ไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับ ดูโฆษณาครับ ไม่ว่าโฆษณาอะไรมาดูให้ด้วยนะครับ มาลุ้นเยอรมันส่งท้ายกันแล้วกันนะครับ เยอรมันเด่นสุดวันนี้ครับ เยอรมันเด่นสุดเด่นสุดเด่นสุด 2 ครับผม 1 2 3 2 8 2 9 7 1 7 แล้วก็ 6 7 ครับผม100 มัด 6 ครับ100 มัด 6 เยอรมันออกผล 22:50 นาทีนิดๆครับโดยประมาณครับ แล้วเรามาลุ้นส่งท้ายกันเนาะ สำหรับท่านใด <laughs> สำหรับท่านใดชอบเล่นเล่นนะครับ ไม่ชอบไม่ต้องเล่นนะครับ มีแนวทางแล้วจะตามหรือไม่ตามขึ้นอยู่กับท่านครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วเจอกันอีกทีดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์น่าจะเป็นหุ้นที่คนเล่นเยอะที่สุดครับ <laughs> ดาวโจนส์นี่รองจากลาวพัฒนาเลย ที่คนดูช่องผมมากสุดคือลาวพัฒนา รองลงมาดาวโจนส์รองลงมานิเคอินะครับ นอกนั้นปะหล่อมปะแหลมครับ <laughs> ไม่รู้เป็นสงสัยคนเราชอบสอยดาว ทั้งที่รู้ว่าดาวโจนส์ออกดึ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 กดื่นดื่นไม่สามารถตื่นขึ้นมาลุ้นได้ก็ยังจะเล่นกัน <laughs> หุ้นกลางวันไม่เล่นกันครับ โอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับ